สวัสดีค่ะจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกค่ะ เป็นหมอนทองกิ่งกระโดงนะคะ หมอนทองเข่งเล็กแบบนี้ค่ะสองต้นนะคะ ราคาเพียง
แปดร้อยบาทจ้ะ ก็ความสูงจะอยู่ที่หนึ่งเมตรถึง หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ ลำต้นสวยๆ ทรงพุ่มสวยๆ แข็งแรงแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ระบบรากแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ รากแน่นๆเลย
อันนี้เตรียมแพ็คลงกล่องให้กับลูกค้าของเราที่สั่งซื้อก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ใครสนใจก็แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะแพ็คซีลอย่างดีเก็บความชื้นแล้วใส่กล่องไปนะครับ
ใช่ค่ะ จะได้สองต้นแบบนี้ค่ะ
ได้สองต้นแบบนี้ครับสวยๆนะครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวลูกค้าที่สั่งซื้อรอรับได้เลยนะครับมีอะไรฝากบอกลูกค้าหน่อยไหม
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สั่งซื้อกับเราได้เคยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ค่ะ
หรือ LINE แอด kingpandurian นะครับหรือเบอร์แอดมินเบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์หกสามหกห้าเจ็ดสี่เก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับแบบนี้นะครับอ่ะ สองต้นแปดร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศทุเรียนเข่งพันหมอนทองครับสวัสดีครับสั่งซื้อได้เลย